สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุบางละมุงเช่นเคยนะคะ เดือนนี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปนะคะ ถ้าใครถามว่าหลังการขายแล้วนะคะ ทางศูนย์ของเรานะคะ มีช่องทางใด ๆ ในการติดต่อนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะในส่วนของช่องทางนะคะอันแรกเลยนะคะก็คือเป็นในส่วนของตัว Line OA นะคะ ถ้าหากใครนะคะที่ยังไม่ได้แบบว่าเป็นเพื่อนนะคะกับ Line OA ของทางบางละมุงนะคะ สามารถแอดได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์นะคะ ดูแลนะคะ สอบถามได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานขายหรืองานบริการนะคะ ต่อมานะคะอีกช่องทางหนึงค่ะนี่ใครยังไม่ได้เป็นแฟนเพจของเรานะคะ เวลาที่ทางเรามีถ่ายรูปสวยๆนะคะ เราก็จะมีนำไปลงตรงในส่วนของแฟนเพจตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าหากใครออกรถไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกับมุ้ยนะคะ หรือว่ากับที่ปรึกษาการขายท่านอื่นๆนะคะ อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับเราด้วยนะคะ